วันนี้เราก็มาอยู่ในแมพ Tower Defense Simulator กันนะฮะ วันนี้นะฮะผมก็จะมาเปรียบเทียบหนึ่งในคู่ปรับตลอดกาลของแมพ Tower Defense นะฮะ ก็คือเป็นตัวที่มีชื่อว่า Engineer นะฮะ กับตัวของ Accel นะฮะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มี damage ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้เพชรในการซื้อเหมือนกันนะฮะ ซึ่งด้วยความที่ damage มันใกล้เคียงกันนะฮะ แล้วก็ใช้เพชรซื้อเหมือนกัน มันก็เลยทำให้คนเขาสงสัยนะฮะว่าสรุปเนี่ยไอ้2ตัวเนี้ยตัวไหนมันเก่งกว่ากันกันแน่นะฮะ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะฮะว่าตัวไหนมันเก่งกว่ากัน โดยผมจะเอา2ตัวนี้นะฮะมา vs กันในการทดสอบ 6 ข้อนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็จะมีตามที่เห็นนี้เลยนะฮะ ก็จะเอาคะแนนของแต่ละตัวนะฮะมาเทียบกันแล้วก็มาดูว่าใครจะเก่งกว่ากันประมาณนี้นะฮะ โอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ก่อนที่จะไปเริ่มเปรียบเทียบระหว่าง 2 ตัวนี้นะฮะ เราควรจะต้องรู้ถึงพื้นฐานของทั้ง 2 ตัวนี้ก่อนนะ 2 ตัวนี้นะฮะ damage การตีเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันก็จริงนะฮะ แต่ว่าวิธีการโจมตีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควรเลยนะฮะ ก็เอาเป็นว่ามาทำความรู้จักกับทั้ง 2 ตัวนี้กันก่อนนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ ตัวของ Accelerator นะฮะ การโจมตีของ Accel นะฮะจะเป็นการชาร์จปืนเลเซอร์นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะทำการยิงไปนั่นเองนะ ซึ่งก็จะทำ damage ที่ค่อนข้างแรง จะสร้าง damage ไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งการยิงเขาเนี่ยมีเวลาจำกัดนะฮะ หลังจากที่เขายิงได้แป๊บเดียวเนี่ยเขาก็จะกลับไปชาร์จใหม่อีกรอบแล้วค่อยกลับมายิงอีกรอบหนึ่งนะ นี่คือการโจมตีของเขานะ เขาจะไม่ยิงแบบต่อเนื่องนะฮะ จะต้องชาร์จยิงชาร์จยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ายิงเลเวลสูงเนี่ยมันก็จะยิงนานขึ้นแล้วค่อยกลับไปชาร์จนะฮะ ซึ่งมันก็จะชาร์จไวขึ้นเช่นกันนะแล้วก็การเลือกเป้าหมายของ Accel นะฮะมันจะแตกต่างจากตัวปกติพอสมควรนะฮะ คือตัวปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับอะไรมันนะฮะ มันจะตีซอมบี้ที่วิ่งนำหน้าสุดเสมอนะฮะ แต่ว่า Accel เนี่ยมันจะตีเฉพาะตัวที่มันเห็นตัวแรกนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดตัวที่มันเห็นตัวแรกเนี่ยยิงไปชุดเดียวเนี่ยมันยังไม่ตายนะฮะ มันก็จะยิงซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าตัวนั้นมันจะตายนะฮะ มันจะไม่ทำการหันไปหาตัวข้างหน้าต่อให้มันจะมีตัวอะไรก็ตามเดินแซงขึ้นมา Accel จะไม่หันไปตามนะฮะจนกว่าไอ้ตัวที่มันเล็งเนี่ยมันจะตายก่อนนะฮะ แล้วก็ต่อมาเป็นตัวของ Engineer นะฮะ Engineer นะฮะจะทำการตีซอมบี้เพื่อทำการเก็บอุปกรณ์สร้างป้อมปืนมานะฮะ แล้วพอเก็บได้ครบแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการสร้างป้อมปืนขึ้นมานั่นเองนะฮะ ซึ่งป้อมปืนนั้นก็จะช่วยเขายิงได้นะ ซึ่งป้อมปืนในเลเวลหลังๆนะฮะมันจะมีการชาร์จยิงสักแป๊บหนึ่งเหมือนพวก Accel นะฮะ แต่ว่ามันจะชาร์จไวกว่า Accel นะ จะไม่เหมือน Accel ก็คือไม่ใช่ว่ายิงไปสักพักแล้วหยุดต้องชาร์จใหม่ ตัวของป้อมปืนฮะ ถ้าเกิดมันเริ่มยิงเนี่ย ถ้าเกิดศัตรูยังไม่หมดจากระยะมันเนี่ย มันก็จะสามารถยิงแบบนั้นไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะ ไม่ต้องหยุดพักนั่นเองนะ ไม่เหมือน Accel ที่พอชาร์จยิงไปสักพักต้องหยุดพักก่อนแล้วค่อยชาร์จใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ป้อมปืนในเลเวลหลังๆนะฮะจะมีระเบิดสามารถยิงออกมาได้นะ ซึ่งก็จะทำ damage แบบ splash นะฮะ ก็คือมีปืนกลเนี่ยยิงเดี่ยวนะฮะ แล้วก็มีระเบิดมาช่วย splash อีก แต่ก็ไม่ใช่ว่าป้อมปืนจะอยู่คงกระพันนะฮะ ป้อมปืนจะมีเวลาชีวิตจำกัดนะฮะ ถ้าเกิดเวลาหมดมันก็จะพังนั่นเองนะฮะ ซึ่ง ก็จะต้องสร้างป้อมใหม่ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดยิ่งป้อมเวลสูงเนี่ยมันก็จะอยู่นานขึ้นนะฮะ แล้วป้อมจะมีสิ่งที่เรียกว่าโล่ด้วยนะฮะ เป็นโล่สีแดงครอบอยู่นะ ซึ่งจะสามารถกัน stun ทุกรูปแบบได้นะฮะ ซึ่งกันได้แค่รอบเดียวแล้วก็แตกนะฮะ ถ้าเกิดมีอะไรโจมตีตอนที่มันแตกอยู่เนี่ย ป้อมก็จะระเบิดหายไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีนะฮะ มันก็จะสร้างโล่ใหม่ขึ้นมาแทนที่ได้เองนะ นี่ก็คือความแตกต่างของทั้ง 2 ตัวนี้นั่นเองนะฮะ ก็มาเข้าสู่ข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะฮะ นั่นก็คือราคานั่นเองนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ ราคาเพชรนะฮะ Accel ราคาอยู่ที่ 2,500 เพชรนะฮะ แต่ว่า Engineer นะฮะ เกือบ 2 เท่านะฮะ คือราคา 4,500 เพชรนะฮะ แล้วนอกจากที่ Engineer นะฮะ ราคาซื้อเนี่ยจะแพงกว่า Accel แล้วนะฮะ Engineer นะฮะ มีราคาอัพที่แพงกว่า Accel เช่นกันนะฮะ โดยรวมนะฮะ ตั้งแต่เลเวล0จนถึงเลเวลตันนะฮะ Engineer จะใช้เงินทั้งหมด 54,100 ในขณะที่ Accel นะฮะ ใช้เพียงแค่ 43,000 ถ้วนนะฮะ ก็จะกลายเป็นเลเวลตันนะ ราคาแพงกว่ากันแต่ว่า damage เนี่ยใกล้เคียงนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อแรกนะฮะผมขอยกให้ Accel นะฮะเพราะว่าราคาซื้อก็ถูกกว่านะฮะแถมราคาอัพก็ยังถูกกว่าอีกนะฮะแต่ว่า Accel เนี่ยมันจะแพงกว่า Engineer ที่ราคาวางนะฮะราคาวาง Engineer เพียงแค่ 750 Accel 3,500 แต่ว่าถ้าเกิดอัพ Accel จะถูกกว่านะ ก็ผ่านข้อแรกไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราคานะฮะมาต่อกันที่ข้อที่ 2 ดีกว่านะข้อที่2นะฮะก็คือความต่อเนื่องของการทำ damage นั่นเองนะฮะก็คือ Accel นะฮะจะเป็นการชาร์จปืนแล้วก็ยิงนะฮะแต่ว่า Engineer จะเป็นการสร้างป้อมปืนช่วยยิง ถ้าพูดถึงความต่อเนื่องนะฮะตัวของ Accel เนี่ยจะต้องใช้เวลาชาร์จปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะฮะถ้าเกิดเทียบกับป้อมของ Engineer แล้วก็ไม่สามารถยิงตลอดไปได้นะฮะคือยิงไปสักพักแล้วก็ต้องหยุดชาร์จใหม่นะฮะแต่ว่าป้อมของ Engineer นะฮะนอกจากจะชาร์จก่อนยิงเนี่ยไวกว่า Accel แล้วนะฮะยังจะสามารถยิงได้ตลอดไปจนกว่าป้อมมันจะพังนะฮะคือสามารถยิงได้เรื่อยๆเลยจนกว่าศัตรูจะหมดระยะหรือป้อมพังนะเพราะฉะนั้นนะฮะข้อที่ 2 ก็จะตกไปอยู่กับตัวของ Engineer นะฮะ Engineer จะสามารถทำ damage ต่อเนื่องเนี่ยได้ดีกว่าตัวของ Accel นะ ตอนนี้ทั้ง 2 ตัวก็คะแนนเท่ากันแล้วนะฮะ1ต่อ1นะฮะมาต่อกันที่ข้อที่ 3 กันนะฮะข้อที่ 3 นะฮะคือเรื่องของ DPS นั่นเองฮะ DPS ย่อมาจาก Damage per second นะคือ Damage ที่ทำได้ต่อ 1 วินาทีนะฮะผมจะคำนวณแบบบ้านๆให้คุณฟังแล้วกันนะผมจะไม่เอาสูตรคำนวณจากวิกิมาใช้นะเพราะว่าวิกิเนี่ยมันละเอียดเกินไปนะฮะซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดใช้งานจริงเนี่ยมันแทบไม่เห็นความแตกต่างระหว่างการคำนวณแบบบ้านๆกับคำนวณละเอียดแบบวิกิ ผมจะเทียบแค่ damage DPS ของเวลตันทั้งคู่นะครับเพราะถ้าเกิดผมเทียบกันทุกเลเวลเนี่ยมันจะนานนะฮะโดยป้อมปืนเลเวลตันของ Engineer นะฮะจะมี damage อยู่ที่ 12 damage อัตราการโจมตี 0.12 วินาทีนะฮะ ถ้าคำนวณ damage ของ 1 ป้อมนะฮะ จะได้ damage เป็น 100 damage ต่อวินาทีนะฮะ ซึ่ง Engineer เลเวลตันนะฮะสามารถสร้างป้อมนี้ได้ 4 ป้อมด้วยกัน ก็คือกลายเป็น 400 damage ต่อวินาทีนะฮะ แล้วก็ยังไม่พอรวมตัวของ Engineer ไปด้วยนะฮะ Engineer ตัวเขาเองเนี่ยทำ damage ได้ประมาณวิละ 40 damage นะฮะ ก็รวมกันกลายเป็น 440 DPS นะฮะ ตัดมาที่ตัวของ Accel นะฮะ Accel Level 5 นะฮะ จะมี damage อยู่ที่นัดละ 25 มีอัตราการโจมตี 0.05 คำนวณแบบบ้านๆนะฮะ ตัว Accel ตัวหนึ่งนะฮะ จะสามารถทำ damage ต่อ 1 วิได้ทั้งหมด 500 damage นะฮะ โดยประมาณมันไม่ถึง 500 นะเอาจริงๆนะ แต่ว่ามันจะได้ประมาณเกือบๆ500 นี่แหละ ถ้าไม่นับพวกเวลาการชาร์จของ Accel นะฮะ แล้วก็การที่ต้องพักชาร์จเนี่ย ก็คือ Accel มี 500 แต่ว่า Engineer เนี่ยมีแค่ประมาณ 440 damage นะฮะ Accel นะฮะเป็นผู้ชนะในรอบที่ 3 นั่นเองนะฮะ แล้วก็ข้อที่ 4 นะฮะ นั่นก็คือ damage โดยรวมนั่นเองนะฮะ damage โดยรวมหมายถึงยังไงนะ ก็คือวางทั้ง 2 ตัวเนี่ยเต็มพิกัดทั้งคู่นะฮะ คือแบบ Accel นะฮะสามารถวางได้สูงสุด 8 ตัวก็วาง 8 ตัวไป Engineer นะฮะวางได้สูงสุด 6 ตัว ก็อัพตันให้หมดนะฮะ แล้วก็มาเทียบกันนะฮะว่าไอ้2ตัวนี้ถ้าเกิดมันเต็มพิกัดทั้งคู่เนี่ยมันจะสามารถฆ่าบอส Molten นะฮะได้ไวแค่ไหนใครจะไวกว่ากัน มาดูภาพตัวอย่างกันเลยนะฮะ มาดูที่ตัวแรกนะฮะนั่นก็คือตัวของ Engineer นั่นเองนะฮะ Engineer นะฮะป้อมเขาไม่สามารถรับ buff จาก DJ Commander ได้นะฮะเพราะฉะนั้นในคลิปคุณจะไม่เห็นผมเอา Commander มานะฮะ โอเคนะฮะก็สรุปบอส Molten นะฮะใช้เวลา 44 วินาทีโดยประมาณนะฮะมาต่อกันที่ตัวของ Accel กันบ้างนะฮะ Accel นี่ผมก็ใช้ทุกอย่างที่มัน buff ได้เหมือนกันนะฮะก็คือมี DJ นะฮะ buff ระยะและ buff ลดราคานะฮะแล้วก็มี Commander นะฮะยืนอยู่เพื่อทำการช่วย buff แล้วผมก็วาง Accel เนี่ยห่างจากบ้านซอมบี้เนี่ยค่อนข้างไกลนะฮะเพื่อไม่ให้ Molten เนี่ยมากระทืบเท้าและ stun ได้นั่นเองนะฮะจะสังเกตได้ว่าเวลาการฆ่าเนี่ยมันค่อนข้างจะไวมากๆเลยนะสำหรับตัวของ Accel นะฮะประมาณ 20 กว่าวิก็ตายแล้วนะฮะบอส Molten เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับข้อที่ 4 นะฮะข้อที่ 4 นี้ Accel คือได้เปรียบมากๆนะฮะอย่างแรกเลย Accel วางได้เยอะกว่าตั้ง 2 ตัวนะฮะจาก 6 ตัวเป็น 8 ตัว แล้ว Accel นะฮะยังจะสามารถรับ buff จาก Commander ได้ด้วยนะฮะซึ่ง Engineer ทำไม่ได้นะฮะหมายถึงป้อมของ Engineer นะฮะคือมันต่างกันมากเลยนะรอบนี้ก็ต้องยอม Accel เขาจริงๆนะฮะโอเคก็ไปที่รอบต่อไปกันเลย มาต่อกันที่ข้อที่5นะฮะข้อที่ 5 คือการพึ่งพาตัวเองนั่นเองนะฮะก็คือไอ้2ตัวนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้รับ buff ที่แบบเยอะแยะอะไรนะฮะแล้วก็ต้องมาเผชิญหน้ากับการ stun แล้วก็ skill ของบอสเนี่ยตรงๆเลยนะฮะใครจะดีกว่ากันนะก็คือไม่มีแบบ Medic นะฮะไม่มี Commander แต่ว่ามี DJ นะฮะเพื่อทำการ buff ระยะให้นะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ buff ระยะเนี่ยไอ้2ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะดึงประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเลยนะฮะ Accel นะฮะก็จริงอยู่ว่าเขาสามารถทำ damage ได้มากกว่าตัวของ Engineer นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่มี buff ของ Commander มาช่วยด้วยเนี่ยเขาจะค่อนข้างตีเบาลงพอสมควรเลยนะฮะหรือว่ามากๆเลยก็ได้นะแล้วก็เขาไม่สามารถกัน stun ด้วยตัวเองได้นะฮะแล้วก็ด้วยการล็อกเป้าแปลกๆของเขานะคือเขาจะตีแค่ตัวที่เขาเห็นก่อนนะฮะถ้าเกิดเขาเห็นตัวไหนก่อนเขาจะเล็งตัวนั้นจนกว่าตัวนั้นมันจะตายและเกิดไม่ตายมันก็ไม่เล็งตัวอื่นนะฮะซึ่งมันมีโอกาสทำให้ตัววิ่งเร็วเนี่ยหลุดเข้าบ้านไปได้นะฮะถ้าเกิดไม่มีตัวที่มันตีตามปกติเนี่ยมาช่วยมันก็อาจจะหลุดเข้าบ้านระเบิดได้นะสำหรับตัววิ่งเร็วนะมาที่ส่วนของ Engineer นะฮะ Engineer นะฮะก็สามารถที่จะกัน stun ให้ป้อมตัวเองได้นะฮะมีโล่กันอยู่ตั้งแต่เลเวล3ขึ้นไปนะฮะแต่ว่าข้อเสียของ Engineer นะฮะคือเขาไม่สามารถมองตัวล่องหนได้นะฮะตัวของป้อมเนี่ยมองไม่เห็นเห็นแค่ตัวของเจ๊แกเองนะฮะซึ่งเจ๊แกเนี่ย damage ค่อนข้างเบามากๆเลยนะถ้าเกิดตีแบบไม่มีป้อมมาช่วยนะฮะมันทำให้การเคลียร์ตัวล่องหนเนี่ยเป็นไปได้ยากนะฮะถ้าเกิดเทียบกับตัว Accel เนี่ย Accel คือชิลๆเลยนะแต่ว่า Engineer เนี่ยลำบากนะฮะถ้าเกิดไม่มีตัวอะไรมาช่วยเคลียร์ล่องหนให้เขาเนี่ยอาจจะบ้านระเบิดได้นะฮะข้อ 5 ผมก็สรุปไม่ได้นะฮะเพราะว่า Engineer เนี่ยมันพึ่งพาตัวเองการ stun ได้ก็จริงแต่ว่าเขาก็ดันการตัวล่องหนไม่ค่อยได้ซะงั้นนะของ Accel นะฮะ damage แรงก็จริงแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีการล็อกเป้าที่แปลกๆนะฮะแล้วก็ ชาร์จช้าในช่วงต้นเกมนะฮะอาจจะทำตัววิ่งเร็วหลุดไปได้นะก็ไม่สามารถป้องกัน stun ด้วยตัวเองได้นะฮะถ้าเกิดโดน stun มามีแค่ต้องรอหรือไม่ก็ให้ Medic ล้าง stun ให้นะเสมอกันแล้วกันนะก็คือมีข้อจำกัดเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะประมาณนี้เลย มาถึงข้อที่ 6 กันนะฮะข้อนี้ไม่เชิงเป็นข้อเปรียบเทียบคะแนนนะฮะแต่ว่าเป็นการบอกข้อดีข้อเสียของทั้ง2ตัวนี้นะฮะว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างเริ่มกันที่ตัวของ Accel กันเลยนะฮะข้อดีก็คือ damage แรงมากๆนะฮะแรงกว่าตัวของ Engineer อีกนะฮะถ้าเกิดได้รับ buff เนี่ยคือโคตรแรงแล้วก็สามารถตีซอมบี้ได้หลากหลายชนิดนะฮะก็คือสามารถตีตัวเหล็กได้สามารถตีล่องหนก็ได้เหมือนกันนะฮะว่าข้อเสียของ Accel นะฮะอย่างแรกเลยคือเขาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้นะฮะถ้าเกิดโดน stun มาก็เรียบร้อยเลยนะฮะถ้าเกิดเขาเลเวลต่ำนะฮะมันจะค่อนข้างชาร์จปืนนานมากๆเลยนะฮะแล้วก็ยิงแป๊บเดียวแล้วก็กลับไปชาร์จใหม่นะฮะทำให้การโจมตีเนี่ยไม่ค่อยต่อเนื่องแล้วมันช้ามากๆแล้วก็มีการเล็งที่แปลกๆตามที่ผมบอกนะก็คือมันจะเล็งแค่เฉพาะตัวที่มันเห็นตัวแรกก่อนนะฮะจนกว่าจะตายถ้าเกิดไม่ตายมันก็ไม่ไปตีตัวอื่นเลยนะฮะให้ตัววิ่งเร็วอาจจะหลุดเข้าบ้านได้แล้วก็ มาที่ตัวของ Engineer กันบ้างนะฮะ Engineer ข้อดีคือสามารถป้องกันตัวเองได้นะคือมีโล่ป้องกันป้อมให้แล้วก็มีการโจมตีที่ต่อเนื่องกว่า Accel นะฮะคือไม่จำเป็นต้องพักชาร์จแบบ Accel จะสามารถยิงได้เรื่อยๆเลยจนกว่าศัตรูจะหมดจากระยะไปนะแล้วป้อมของ Engineer นะฮะสามารถยิงทะลุตัวเหล็กได้และก็ตัว Engineer เองนะฮะสามารถสอยตัวบินได้ด้วยไม่ได้ damage ดีขนาดเท่า Ace Pilot นะแต่ว่าก็ยังถือว่าอเนกประสงค์นะฮะคือสามารถตีได้ทั้งตัวพื้นแล้วก็ตัวบินนะข้อเสียของ Engineer นะฮะก็คือป้อมปืนของเขานะฮะไม่สามารถรับ buff อะไรได้เลยนะแล้วก็การจะสร้างป้อมปืนมาได้นะฮะเขาจะต้องตีซอมบี้เพื่อทำการเก็บชิ้นส่วนมานะฮะซึ่งถ้าเกิดเขาไปวางแนวหลังเนี่ยหรือว่าโดนตัวอื่นแย่งตีเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถมีอุปกรณ์มากพอที่จะมาสร้างป้อมได้นะฮะซึ่ง Engineer ที่ไม่มีป้อมเนี่ยมันกากกว่าตัวของ Minigun อีกนะฮะแล้วก็ป้อมของ Engineer นะฮะไม่สามารถมองเห็นล่องหนได้แล้วก็ไม่สามารถจะยิงตัวบินแบบตัวเจ้านายมันได้นะฮะแล้วก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างแพงกว่าตัวของ Accel อีกนะฮะแถมยังวางได้น้อยกว่าด้วยก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับทั้ง2ตัวนะฮะ Engineer กับ Accel นะฮะถามว่าสรุปตัวไหนมันเก่งกว่ากันนะฮะผมก็ไม่สามารถสรุปได้นะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานมากกว่านะฮะโดยรวมเนี่ยผมก็คิดว่า Accel เนี่ยเหนือกว่านิดหนึ่งนะฮะก็ถือว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแล้วกันนะฮะตามความถนัดนะฮะ Engineer จะเริ่มยิงไวกว่าแล้วก็จะมี damage ที่ต่อเนื่องกว่านะฮะแต่ว่า Accel เนี่ยจะแรงกว่ามากๆเลยนะฮะแต่ว่าจะไม่สามารถยิงแบบต่อเนื่องได้นะฮะต้องกลับไปชาร์จนะฮะไม่กล้าสรุปนะฮะเดี๋ยวทัวร์ลงนะ แต่ผมมองว่า Engineer เนี่ยควรจะเป็นตัว damage เสริมมากกว่า damage หลักนะฮะ Accel ควรจะเป็น damage หลักนะเพราะว่าคือมันป้องกันตัวเองไม่ได้ก็จริงนะแต่ว่า damage ของมันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ได้เล่นเลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็บ๊ายบายฮะ